มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สภา เช็คบิล สิระ ทวงคืนเงินเดือน เบี้ยประชุม สาม ปี เกือบ แปดจุดห้า ล้าน ยังตรวจไม่จบ สภาเช็คบิลเบื้องต้นนะคะ สิระจ่ายเงินคืน แปดจุดห้า ล้านบาท หลังศาลรัฐธรรมนูญเพิกถอนสถานะการเป็นสส กรณีที่มีคุณสมบัติต้องห้าม ถูกคำพิพากษาจำคุก วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมผู้สื่อข่าวรายงานจากรัฐสภาถึงความคืบหน้า การทวงเงินเดือนสสและสิทธิประโยชน์ต่างๆของนายสิระ เจรจาคะ อดีตสสกทมพรรคพลังประชารัฐ คืนสภาผู้แทนราษฎร ภายหลังจากศาลรัฐธรรมนูญเพิกถอน สถานะการเป็นสสกรณีมีคุณสมบัติต้องห้าม ถูกคำพิพากษาจำคุกในคดีความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ว่า ล่าสุดสำนักการคลังสภาผู้แทนราษฎรได้ตรวจสอบเงินเดือนแล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆของนายสิระที่ต้องจ่ายคืนให้สภาผู้แทนราษฎรเสร็จเรียบร้อยในหลายรายการแล้วได้แก่ หนึ่ง เงินประจำตำแหน่งและเงินเพิ่มหรือเงินเดือน สอง เงินเดือนค่าตอบแทนผู้ช่วยสส ของนายสิระ เจ็ด คน สาม ค่าเบี้ยประชุมคณะกรรมาธิการหรือว่ากมธ.ชุดต่างๆ สี่ ค่ารักษาพยาบาลตั้งแต่เดือนมีนาคม สองห้าหกสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกสี่ รวมเกือบ สาม ปีพบว่ามีเงินที่นายสิระต้องจ่ายคืนแก่สภาเบื้องต้น แปดล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท แต่ยังเหลือการตรวจสอบการเบิกจ่ายค่าเดินทาง และการจัดสัมมนานอกสถานที่กมธ.ชุดต่างๆ ของนายสิระที่ยังตรวจสอบไม่เสร็จ คาดว่าจะตรวจสอบเสร็จภายในสัปดาห์หน้า หลังจากนั้นสภาจะทำหนังสือแจ้งนายสิระ อย่างเป็นทางการว่าต้องคืนเงินให้กับสภาเป็นจำนวนเท่าใด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ